สวัสดีเจ้า วันนี้ป้อเข้าป่าเนาะ ได้เห็ดโคนแดงมานะเจ้า บ่เยอะเต้าใดเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปแก๋งใส่ยอดฟักทองนะเจ้า ก่อนตี้จะไปแก๋งก็เอาเห็ดมาล้างก่อนนะเจ้า เห็ดโคนเป๋นเห็ดดินเนาะ มาล้างขี้ดินขี้ทรายออกสักน้ำสองน้ำก่อนนะเจ้า ถ้าอั้นมันจะทรายจะติดเนาะ กิ๋นบ่ลำนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูแม่เตรียมวัตถุดิบกั๋นก่อนนะเจ้า วันนี้แก๋งใส่ยอดฟักทองนะเจ้า ก็เอาฟักทองมาเด็ดเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นเนาะ เด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ไปเตรียมเครื่องแก๋งนะเจ้า ใส่กระเทียมลงไป หอมแดง พริกหนุ่มนะเจ้า ตามด้วยกะปิ ป๋าฮ้า ผงนัว ผงชูรส แล้วก็โขลกให้ละเอียด คลุกเคล้าก็ให้เข้ากั๋นก็ได้แล้วนะเจ้า เครื่องแก๋งเห็ดเนาะ ย้ายไปหน้าเตาเลยนะเจ้า ตั้งหม้อเนาะ น้ำเดือดเอาพริกแก๋งลงไปนะเจ้า มาเด็ดไอ้เห็ดเนาะ ชิ้นมันใหญ่ เด็ดเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นพอดีคำนะเจ้า น้ำเดือดดีแล้วก็เอาเห็ด เอายอดฟักทองใส่ลงไปเลย ไอ้เห็ดกับฟักทองนี่สุกเร็วนะเจ้า กำเดียวก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ เอามาชิมรสชิมชาติกั๋นนะเจ้า จางเกลือใส่เกลือเนาะ จางผงนัวใส่ผงนัวนะเจ้า ถ้าบ่จางอะหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยละ แกงยอดฟักทองใส่เห็ดโคนแบบง่ายๆ นะเจ้า แก๋งแบบเมืองๆ เฮาเนาะ แกงเห็ดโคนใส่ยอดฟักทองพร้อมเสิร์ฟเจ้า